สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป.5 นะครับ ในเนื้อหาวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนเรื่องของประโยคคำถามนะครับ แล้วก็การตอบ คำถามในลักษณะต่างๆนะครับ ในบทเรียนนี้เนี่ยจะพูดถึงประโยคคำถามทั้งหมด 3 ลักษณะด้วยกันนะครับ ก็ 3 แบบนั้นก็จะมีแบบ yes no แบบ yes no ก็คือก็จะมีคำตอบแค่ใช่หรือไม่นะครับ yes กับ no ซึ่งก็จะเป็นเนื้อหาหลักของวันนี้นะครับ แล้วก็ในลักษณะถัดไปก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกันเลย ก็จะเป็นประโยคคำถามที่มีตัวเลือก นะหน้าตาเหมือนกันเลย แต่ว่าคำตอบจะไม่ใช่ yes no ละคำตอบก็จะเป็นให้เลือกว่าสิ่งนี้หรือสิ่งนั้นนะครับ เช่น do you drink tea or coffee ก็คือคำตอบของเราก็จะมีไม่ชาก็กาแฟ or do you like cats and dog ชอบหมาหรือแมว นี่ก็จะมี ตัวเลือกให้เรานะครับ แล้วก็ในลักษณะ ที่ 3 ก็คือ ก็จะเป็นคำถามที่ขึ้นต้นด้วย question word หรือว่า พวก what where when why อะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรทำไมใครตรงนี้นะครับ ทีนี้เนื้อหาของเราก็จะโฟกัสที่ตัวนี้ก่อน ซึ่งเป็นคำถามแบบเบสิกที่สุด พื้นฐานที่สุดนะครับ ในภาษาอังกฤษนั่นก็คือคำถามแบบใช่หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูลักษณะของประโยคคำถามกันนะครับ โครงสร้างก็จะประกอบไปด้วยกริยาช่วยนะครับตามด้วยประธานว่าเรากำลังถามถึงใครหรือสิ่งใด แล้วก็กริยาแท้ ที่เป็นสิ่งที่ประธานเป็นกระทำนะครับ แล้วก็อาจจะมีกรรมหรือไม่มีก็ได้ อย่างเช่น do you like Thai food ก็คือคุณชอบอาหารไทยใช่หรือเปล่า Did she meet him yesterday เธอได้เจอเขาเมื่อวานไหมนะครับ Will he come tomorrow เขาจะมาพรุ่งนี้หรือเปล่านะ Are they going to study in Australia ก็คือเธอจะไปเรียนที่ออสเตรเลียใช่หรือไม่นะครับนะ ตามนี้สังเกตว่า ทุกประโยคนะครับก็จะมีการขึ้นต้นด้วยกริยาช่วยนะเช่นในลักษณะแรกในคำถามแรกก็จะขึ้นด้วยคำว่า do นะครับ ก็จะใช้ถามถึงเรื่องทั่วๆไป นะ do you like do you eat do you want นะที่นักเรียนอาจจะเคยได้ยินมาก่อนแล้วนะครับ ส่วนถ้าเราถามถึงเรื่องอดีต เราก็จะใช้คำว่า did นะเหมือนคำว่า do เลยแค่เปลี่ยนเป็น did ก็จะเป็นถามถึง ในอดีตนะครับ อย่างเช่นเมื่อวานไปไหนมาไหมก็ did you go anywhere อะไรประมาณนี้นะฮะ เมื่อวานได้ไปโรงเรียนไหมก็ did you go to school ส่วน will นะครับ will ก็จะใช้ถามถึงเรื่องอนาคตเนาะเพราะว่านี้เป็น tomorrow นะครับ will he come tomorrow เขาจะมาหรือเปล่าพรุ่งนี้ หรือกริยาช่วยก็อาจจะมีเป็น is am are นะครับ is am are ก็ถือว่าเป็นกริยาช่วย ในบางกรณีเช่นกันนะครับ ก็คือ are they going to study in Australia พวกเขาจะไปเรียนที่ออสเตรเลียหรือไม่ งั้นตัวนี้ are ก็ถือเป็นกริยาช่วยนะครับ แต่ว่าในประโยคต่อมาเนี่ย is your father a teacher ข้อนี้ is เนี่ยถือว่าเป็นกริยาแท้ ที่แปลว่าเป็นอยู่หรือคือนะครับ ในกรณีของ is เนี่ยก็สามารถเอามาขึ้นต้นประโยคได้เลย นะครับ ทีนี้เดี๋ยว เราลอง ไปดู แบบฝึกหัดแรกกันก่อนนะครับ ก็คือ จะให้นักเรียนเนี่ยลองเปลี่ยนประโยคคำถามนะครับจาก ประโยคบอกเล่าที่โจทย์กำหนดมาให้ ซึ่ง วิธีการทำแบบฝึกหัดอันนี้นะครับ อย่างแรกเลยนักเรียนจะต้องหา กริยาช่วยให้เจอก่อน หากริยาช่วยให้เจอก่อนกริยาช่วย ที่นักเรียนอาจจะพบได้มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็น can นะครับ will may must should พวกนี้นะฮะหรืออาจจะเป็น is am are และ รูปอดีตของมันนะครับ was were แล้วก็รวมถึง has have ด้วยนะครับ ถ้ามี นักเรียนต้องหากริยาช่วยให้พบก่อน นะครับ ส่วนขั้นตอนที่2ทีนี้ถ้าเจอกริยาช่วยนะครับ ถ้าเจอคำในกลุ่มนี้ ให้นำ มา ไว้หน้าประโยคเลยครับ ให้นำมาไว้ด้านหน้าประโยคได้เลย เดี๋ยวจะยกตัวอย่างสักหนึ่งข้อนะครับ เช่นในข้อที่ 3 นะครับ นักเรียนก็จะพบว่าเราเห็นคำว่า is นะนี่เราเห็นคำว่า is ใช่ไหม ซึ่งอยู่ในกลุ่มนี้ อยู่ในกลุ่มนี้นะฮะ เราก็เอามาขึ้นหน้าประโยคได้เลย ก็จะเป็น is there a supermarket On พหลโยธิน Road นะครับ ก็คือก็จะได้คำถามว่า มีซูเปอร์มาร์เก็ตไหมบนถนนพหลโยธินเนาะ อันนี้ถ้ามี is ก็เอามาขึ้นต้นด้านหน้าประโยคได้เลย หรือ พวก can will may must should ต่างๆนะครับแล้วถ้าไม่มีล่ะ ถ้าไม่มีเราทำยังไงนะครับ ขออนุญาตย้ายตรงนี้มาไว้นี้ แล้วถ้าไม่มีกริยาช่วยนะครับ ให้ สังเกตกริยาแท้นะฮะ สังเกตกริยาแท้ กริยาแท้ก็คือสิ่งที่ประธานในประโยคกระทำนั่นเองเนาะ สังเกตกริยาแท้ ว่า ใช้รูปใดนะครับ ถ้าใช้เป็นช่องหนึ่ง ถ้าใช้เป็นช่องหนึ่งก็คือแสดงว่าประโยคเนี่ยเป็น present simple พูดถึงเรื่องทั่วๆไปเรื่องกิจวัตร ต่างๆ เราจะเอาคำว่า do มาขึ้นต้นนะครับ เอา do มาขึ้นต้น แล้วถ้าเป็นกริยาช่องหนึ่งเช่นเดียวกัน แต่ว่ามีการเติม s หรือ es เข้ามา ซึ่งในกรณีเนี้ยก็จะเป็นประโยคที่มีประธานเป็นเอกพจน์ หรือว่าหนึ่งคนหนึ่งสิ่ง เราจะเอาคำว่า does มาขึ้นประโยคนะครับ หรือถ้ากริยาแท้ของเราเนี่ยเป็นเรื่องอดีต เป็นประโยคที่พูดถึงเรื่องอดีตนะครับ เป็นใช้กริยาช่องที่2 ให้เราเอาคำว่า did มาขึ้นต้นประโยคนะฮะ และ เปลี่ยนกริยาแท้ กลับไปเป็นช่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำ exercise นี้ด้วยกันนะครับ เช่นในข้อตัวอย่างนะครับ He saw the ghost last night นักเรียนลองสังเกตว่านักเรียนเห็นกริยาช่วยหรือเปล่า เห็น can เห็น will หรือเห็น is am are ไหมเอ่ย เราก็จะเห็นว่ามันไม่มีเนาะ ประโยคนี้เนี่ยไม่มีกริยาช่วยนะครับ มีแต่กริยาแท้เลยคือคำว่า saw ที่แปลว่าเห็น นะ เป็นรูปอดีตนะครับ มาจากคำว่า see เนาะ see saw เขาเห็นผีเมื่อคืน ทีนี้ถ้าเราจะสร้างเป็นประโยคคำถามเนาะ ถ้าเป็น verb ช่อง2 เราจะเอาคำว่า did มาขึ้นต้นนะครับ ก็จะว่า did he แล้วก็กริยาแท้จะกลับไปใช้ช่อง1 ก็จะกลายเป็นคำว่า see นะครับ Did he see the ghost last night? เดี๋ยวเราลองมาทำด้วยกันนะครับ บางส่วน อย่างเช่นข้อ 1 ลัดดา swam in the lake yesterday ข้อนี้นักเรียนเห็นกริยาช่วยไหมครับ Can is am are should will ไม่มีเลยเนาะเราเห็นแต่คำว่า swam ซึ่งเป็นช่องที่2ก็จะเหมือนข้อตัวอย่างเลยนะครับ ถ้ากริยาแท้เป็นช่องที่2ก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่า did นะครับ did ลัดดา swam เป็นช่องที่ 2 เราจะกลับมาใช้ช่องที่ 1 เป็น swim in the lake yesterday ก็จะให้คำถามว่าลัดดาเนี่ยไปว่ายน้ำในทะเลสาบมาไหมเมื่อวานนะครับ หรือถ้ามองง่ายๆเลยก็คือ เราเอาคำว่า did แล้วก็ตามด้วยประโยคบอกเล่าได้เลยนะครับ ก็ประโยคบอกเล่าก็คือลัดดา swim in the lake yesterday แล้วก็เอาคำว่า did เนี่ยแปะไว้ข้างหน้าก็จะได้คำถามออกมาแล้วข้อ 2 ครับ ลบ loves near the sea ก็คือลบเนี่ยเขาชอบบริเวณใกล้ๆทะเลลองหากริยาช่วยดูสิครับว่ามีไหมเอ่ย ไม่มีนะ ไม่มีเลยข้อนี้ เราจะเห็นว่าเป็นคำว่า loves เป็นกริยาแท้มาคำเดียวนะครับ ซึ่ง love เนี่ยก็จะเป็นช่องที่1เนาะแล้วมีการเติม s ด้วย เพราะว่าประโยคนี้เนี่ยพูดถึงลบที่เป็น 1 คน เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะขึ้นต้นด้วย does นะครับก็จะเป็น does ลบ love ถ้ามีการเติม s เราจะตัดออกนะครับคำว่า love เราก็จะไม่ต้องเติม s แล้ว เพราะว่าเราย้ายไปเติมที่ do แล้วก็กลายเป็นคำว่า does แทนนะครับ ก็จะว่า does ลบ love near the sea ประมาณนี้นะครับแล้วก็ในข้อที่ 3 อันนี้ก็ได้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วเนาะมีคำว่า is ก็เป็น is am are สลับไปได้ไว้ด้านหน้าได้เลยนะครับ ในข้อที่ 4 Teddy is playing basketball with his friend ก็คือ Teddy เล่นบาสเกตบอลกับเพื่อนอยู่ตอนนี้ข้อนี้เนี่ยเป็นประโยคที่พูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้นะเพราะว่ามี is แล้วก็มี ing นะครับ is เป็นกริยาช่วยเราก็เอาไปไว้ด้านหน้านะฮะ is Teddy นอกนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ playing basketball with his friend ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันต่อในข้อที่ 5 นะครับ Tony can ride his bicycle well โทนี่สามารถขี่จักรยานของเขาได้ดีนะครับ ได้เก่งนะนักเรียนลองหาดูซิว่าข้อนี้มีกริยาช่วยหรือเปล่า ก็จะเห็นว่ามีคำว่า can เป็นกริยาช่วยนั่นเองนะครับ งั้นถ้ามีกริยาช่วยแบบนี้ เราก็สลับไปไว้ข้างหน้าได้เลยนะครับ Can Tony ride his bicycle well นะฮะจบด้วย question mark นะครับก็จะได้ว่าโทนี่เนี่ยสามารถขี่จักรยานของเขาได้เก่งหรือเปล่าทีนี้เดี๋ยวจะให้นักเรียนเนี่ยลองทำนะครับ ลองทำด้วยตัวเองก่อนสักครู่นะครับ ในข้อที่ 7 นะครับ 9 12 นะฮะ แล้วก็ 13แล้วก็ 14อ๋อ sorry ครับ 15 นะฮะก็เดี๋ยวลองใครที่ดูวิดีโอนี้นะครับ ก็ลอง pause คลิปนี้แล้วก็ลองใช้เวลาทำเองดูก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรามา ถ้าทำเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเล่นต่อเพื่อมาเช็คคำตอบกันทีนี้นะครับมาเดี๋ยวเราลองมาเฉลยที่นะให้ลองทำเองกันไปเมื่อสักครู่นะฮะข้อ 7มีคำว่า is ครับ มีคำว่า is เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาไว้ข้างหน้าเลยก็เป็น is she our new teacher ก็คือคุณเขาเนี่ยใช่เธอใช่คุณครูคนใหม่ของเราหรือเปล่า Is she our new teacher ส่วนข้อที่ 9 นะครับ Your father and mother go to work by SkyTrain พ่อกับแม่ไปทำงานโดยรถไฟฟ้านะฮะ ข้อนี้ไม่มี verb ช่วยเนาะ ไม่มีกริยาช่วย มีแต่กริยาแท้คือคำว่า go ซึ่งเป็นช่องที่ 1 นะฮะ ช่องที่ 1 เราก็จะขึ้นต้นด้วย do นะครับ Do your father and mother go to work by SkyTrain หรือมองง่ายๆก็คือก็ประโยคแทบจะเหมือนเดิมเลยนะครับ เราแค่เพิ่มคำว่า do เข้าไปด้านหน้านั่นเองเนาะจริงๆคอนเซปต์ของประโยคคำถามเนี่ยก็คือเป็น do does did แล้วตามด้วยประโยคบอกเล่าเฉยๆเลยนะ ก็คือพ่อกับแม่ไปทำงานโดยรถไฟฟ้าหรือเปล่านะครับ ในข้อ 12 นักเรียน the children are laughing at the monkeys เด็กๆกำลังหัวเราะไปที่พวกลิงนะฮะ ข้อนี้เป็นประโยคพูดถึงกำลังเกิดอยู่ตอนนี้เนาะ มี are มี ing are เป็นกริยาช่วยนะครับ แล้วก็ดึงมาไว้ข้างหน้าเนาะ Are the children laughing at the monkeys จบด้วย question mark นะครับ เป็นการบอกว่าเป็นประโยคคำถาม ข้อ 13 นะ They went to the park last night พวกเขาเนี่ยไปที่สวนเมื่อคืน ก็จะไม่มีกริยาช่วยเนาะ มีแค่กริยาแท้คำเดียวเลย ก็คือคำว่า went นะฮะ ซึ่ง went เนี่ยเป็นช่องที่ 2 ของ go เนาะ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องอดีตนะครับ มีคำว่า last night เป็นเวลา last night คือเมื่อคืนนะครับ ผ่านมาแล้ว งั้น verb 2 ช่องที่2เนี่ยรูปอดีต เราก็จะถามเรื่องอดีตก็จะขึ้นต้นด้วย did นะครับ Did they went จะต้องเปลี่ยนกลับมาเป็น go. Did they go to the park last night? แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือ Peter will be 20 next year. Peter เนี่ยจะอายุ 20 ในปีหน้า ถ้าเราจะตั้งประโยคคำถาม เราก็จะพบว่ามีคำว่า will เป็นกริยาช่วยนะครับ เราก็จะดึงมาข้างหน้าเป็น Will Peter be 20 next year? Peter ก็จะอายุ 20 ปีหน้าหรือเปล่านะครับ ต่อมาเราดูการสร้างประโยคคำถามไปแล้ว เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการตอบกันบ้างนะฮะ ก็จะเปิดย้อนกลับไปหน้าที่ 69 นะครับ การตอบก็จะมี 2 ลักษณะนะครับ ก็คือการตอบแบบสั้น ซึ่งอันนี้ก็จะค่อนข้างเจอได้บ่อยมากกว่าเนาะ คำตอบแบบสั้นก็จะมีหน้าตาแบบสั้นๆตามชื่อเลยก็คือ yes no แล้วก็สรรพนามที่ใช้แทนประธานนะครับ เช่น he she it I you we they พวกนี้นะฮะ เราจะใช้เป็นสรรพนามแทนนะ หรือในบางประโยคอาจจะใช้คำว่า there ด้วยเนาะ เช่น there is there are แล้วก็ตามด้วยกริยาช่วยตัวเดียวกับที่ใช้ในคำถามนะฮะ ตามด้วย not เนาะ ยกตัวอย่างเช่น Are you good at English ข้อนี้ใช้ are ขึ้นต้นนะครับ เวลาตอบก็จะเป็น yes I อันนี้ใช้ am เพราะว่าเราจะลอก are มาเลยไม่ได้เนาะ I ใช้กับ are ไม่ได้ อันนี้ต้องเปลี่ยนเป็น am นะฮะหรือเช่น do you Do you like dogs? คุณชอบหมาไหม การตอบสั้นๆก็จะตอบแค่ yes sorry ครับ ก็จะตอบว่า yes แล้วก็ I อันนี้ใช้กริยาช่วย do ตรงนี้ก็ต้องเป็น do เช่นกันนะฮะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็จะเป็น no I do แล้วก็มีคำว่า not นะครับ คือมี no ต้องมี not นะฮะ หรือว่า do not อาจจะรวบเป็น don't ก็ได้ แล้วในอีกลักษณะหนึ่งก็จะเป็นการตอบแบบยาวนะครับ ก็คือเป็นการตอบแบบทวนคำถามเนาะ เหมือนเป็นการทวนคำถามซ้ำกลับไปนะฮะ เช่น will she come home tomorrow? เธอจะกลับบ้านมาไหมพรุ่งนี้ Yes, she will come home ใช่ เธอจะกลับมาบ้าน ก็คือเป็นการทวนคำถามกลับไป นะฮะ แล้วก็ no she won't come home tomorrow ก็คือไม่ เธอจะไม่กลับบ้าน ก็คือตอบเป็นประโยคปฏิเสธกลับไปนั่นเอง โอเค ทีนี้ ในกรณีที่คำถามเนี่ยขึ้นต้นด้วย do does นะครับ ขึ้นต้นด้วย do does หรือ did เนี่ย ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงเนาะ ถ้าเราตอบเต็มประโยค อย่างเช่น does she get up early every morning? เธอตื่นแต่เช้า ทุกเช้าใช่ไหมนะครับ อันนี้คำตอบก็จะเป็นประโยคบอกเล่าแบบ present simple เนาะ ก็คือถ้าเป็นคนเดียวเนาะ กริยาก็จะมีการเติม s นะฮะ Yes, she gets up every morning นะส่วนประโยคปฏิเสธก็จะใช้กับ does นะฮะ She doesn't get up เธอไม่ได้ตื่นทุกเช้า ก็คือก็จะเป็นเนื้อหา present simple แบบที่เราเคยเรียนกันแล้วนั่นเอง ส่วนถ้าเป็นเรื่องอดีตนะครับ ถามอดีตเนาะ Did you see the movie last night? เราก็ต้องตอบเป็นประโยคบอกเล่าแบบอดีต ก็คือ ก็ต้องใช้กริยาช่องที่ 2 ในการตอบนะฮะ คุณได้ดูหนังมาไหมเมื่อคืน Did you see the movie last night? เขาจะตอบกลับว่า Yeah, I saw the movie last night ก็คือ ตอบเป็นช่องที่ 2 นะครับ แต่ถ้าไม่ก็เป็นประโยคปฏิเสธก็คือ didn't แล้วก็ตามด้วย see นะครับ didn't see เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาฝึกตอบคำถามกันนะฮะ ใน exercise ที่ 2 จากแบบฝึกหัดที่ 1 จงตอบคำถามนะฮะ ในนี้เขียนไว้ว่าให้ตอบแบบประโยคสมบูรณ์ ซึ่งในการพูดคุยปกตินะฮะ เราก็จะไม่ค่อยตอบแบบทวนคำถามกลับไปเนาะ ภาษาอังกฤษไม่ค่อยชอบการพูดซ้ำ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวจะให้นักเรียนเนี่ยตอบแบบสั้นแทนเนาะ ข้อ 1 ขอข้อ 7 นะฮะ ให้ตอบ yes 8 ถึง 15 ให้ตอบ no เนาะเราย้อนกลับไปดูนะ ข้อ 1 ถามว่าไงเนี่ย Did Ladda swim in the lake yesterday? ถามถึงลัดดานะครับ กริยาช่วยที่ใช้ถามเนี่ยเป็น did นะเพราะฉะนั้นเวลาตอบพวกเราก็ต้องตอบไปว่า yes she did นะฮะ yes she did หรือถ้าเราจะตอบแบบเต็มคำถามเราก็ค่อยพูดประโยคบอกเล่าซ้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ Yes she did. She swam in the lake อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะฮะ ส่วนข้อ 2 นะ ลบ lives near the sea ก็จะถามขึ้นต้นด้วย does นะฮะถามถึงลบ ซึ่งลบเนี่ยน่าจะเป็นชื่อผู้ชายเนาะ งั้นเราก็จะตอบว่า yes he does. ในข้อที่ 3 นะฮะ ถามแบบ is there นะฮะ ถามขึ้นต้นด้วย is เป็นกริยาช่วย ประธานเนี่ยเป็นสรรพนามอยู่แล้วคือ there งั้นเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะตอบว่า yes there is. ในข้อ 14 เช่นกันนะฮะ ถามขึ้นต้นด้วย is เนาะ ประธานคือ Teddy ที่เป็นชื่อของเด็กชายนะ ก็ต้องเป็น yes he is นะครับข้อ 5 Can Tony ride his bicycle well? Verb ช่วยเป็น can นะ ประธานเป็น Tony เด็กผู้ชายเนาะ ก็เป็น yes he can. แล้วก็ในข้อที่ 7 นะฮะ ข้ามมาข้อที่ 7 ถามประธานใช้ she นะฮะ แล้วก็ขึ้นต้นด้วย is นะ งั้นเวลาตอบแล้วก็ตอบสลับกันก็เป็น yes she is. ส่วน8ถึง15 ให้ตอบ no นะฮะ8ถึง15 ให้ตอบ no ก็ข้อ 8 ข้ามไปก่อนนะฮะ ข้อ 9 ถามถึงพ่อกับแม่ งั้นพ่อแม่ต้องใช้สรรพนาม they เนาะ พวกเขา แล้วก็ verb ช่วยเป็น do ก็ต้องเป็น ข้อนี้เราก็ต้องตอบว่า no they do not อ๋อ อันนี้ข้อ 9 นะครับ sorry ฮะหรือว่า do not เราอาจจะเขียนเป็น don't ก็ได้นะในข้อที่ 12 นะฮะ Are the children children คือเด็กหลายคน งั้นสรรพนามที่ใช้ก็จะเป็นคำว่า they นะฮะ แล้วก็กริยาช่วยเป็น are งั้นก็ต้องเป็น no No they are not นะฮะหรือว่ารวบเป็น aren't แบบย่อก็ได้นะฮะ ส่วนข้อ 13 นะครับ เป็น they เนาะ verb ช่วยเป็น did ก็เป็น No they did not หรือว่าเป็น didn't ก็ได้ แล้วก็ข้อ 15 นะฮะ Peter เป็นผู้ชายเนาะใช้สรรพนามแทนว่า he นะฮะ แล้วก็ will เป็นกริยาช่วย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องเป็น no he will not หรือคำว่า will not เราสามารถย่อรวบเป็น won't ก็ได้นะครับ นี่ก็คือเป็นการตอบคำถามแบบย่อนะฮะ ทีนี้การบ้านของพวกเรานะครับ ก็ข้อที่เหลือนะ ข้อ 6 ข้อ 8 10 11 แล้วก็ 14 นะครับ ให้นักเรียนลองทำเองดูเนาะ เป็นการบ้านของวันนี้นะฮะ แล้วก็ ตอบตรงนี้มาด้วยที่เว้นไว้ตรงนี้ นะข้อ 6 แล้วก็ 8 10 12 14 นะฮะ โอเคครับ ก็เนื้อหาของเราวันนี้มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ